ว่าแล้วก็ช่วยแชร์ไปด้วยครับถึงท่านนายก แชร์ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแชร์ไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องนักการเมืองต่างๆผมเชื่อว่าปัญหาบ่อนการพนันแก้ไขได้มันอยู่ที่ว่าคุณกล้าจะไปจับเจ้าของบ่อนไหมนะประชาชนเขาถามว่าเจ้าของบ่อนการพนันคือผู้มีพระคุณของข้าราชการและนักการเมืองที่มีอำนาจหรือเปล่าเพราะตอนนี้รัฐบาลเสียรังวัดครับนะนายกออกมายอมรับสภาพว่าร้อยนายกก็แก้บ่อนไม่ได้แก้ยาเสพติดไม่ได้ ขึ้นมาเนี่ยเพราะมีปัญหาการเมืองนายกไม่สามารถจะปราบเจ้าของบ่อนการพนันได้หมดปัญญาว่างั้นเนี่ย แบบชาวบ้านเขาเรียกนะแบบทำนองเหมือนว่านายกกำลังจะบอกว่าหมดปัญญาหรือเปล่า เพราะว่าจะบอกว่าเอานายกรัฐมนตรี100 คนก็แก้ปัญหาบ่อนไม่ได้นะจนบางคนเขาแซวว่า นายกรัฐมนตรี100 คนน่ะชื่อประยุทธ์หรือเปล่า แต่ท่านนายกรัฐมนตรีคนอื่นเขาบอกเขาแก้ได้ แนวทางในการแก้ไขบ่อนการพนันเนี่ย นะครับมันมีเยอะแยะมากมายหนึ่งนะเอาขึ้นมาอยู่บนดินซะ จากจ่ายสวยก็เป็นจ่ายภาษีให้รัฐทำกันเปิดเผยไม่ต้องมา จ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่ นะและก็นักการเมืองผู้มีอำนาจ คนจะรับสวยจากเจ้าของบ่อนการพนันได้ต้องเป็นนักการเมืองที่มีอำนาจแล้วพี่น้องก็คิดดูเลยว่าน่าจะเป็นใครบ้างล่ะ นะผมไปพูดตรงๆก็เป็นไงถูกออกหมายเรียกออกหมายจับ การจัดรายการที่ช่วยเหลือสังคมแบบนี้นะครับผมน่าจะเหลือคนเดียวที่ยังไม่โดนหมายเรียกนอกนั้นก็หมายเรียกหมายจับกันทั่วหน้า แต่ถ้าผมเนี่ยนะถ้าจะมาแฉอะไรต่างๆแล้วบ้านเมืองได้ประโยชน์นะติดคุกกี่ตารางก็คุ้ม มันเกินคุ้มอ่ะ ถ้าจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมนะถ้าทำเพื่อชาติแฉเพื่อชาติก็ถือว่าคุ้มพี่น้องว่าจริงไหมครับ ว่าแล้วก็ช่วยแชร์ไปด้วยครับถึงท่านนายก แชร์ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแชร์ไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องนักการเมืองต่างๆนะ ผมเชื่อว่าปัญหาบ่อนการพนันแก้ไขได้มันอยู่ที่ว่าคุณกล้าจะไปจับเจ้าของบ่อนไหมเพราะ เท่าที่ผมทราบมาจากพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาตั้งคำถามว่าเจ้าของบ่อนจ่ายสวยให้กับข้าราชการนักการเมืองเป็นประจำทุกเดือน จำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ย นักการเมืองและเจ้าหน้าที่ไม่กล้าจับ ใช่หรือไม่นี่เป็นการตั้งคำถามนะพี่น้องประชาชนตั้งคำถามเต็มโซเชียลเลยอะนะบอกว่าไปจับได้ไงเขาพวกนั้นคือผู้มีพระคุณเราจะไปเนรคุณกับเจ้าของบ่อนได้อย่างไร นะประชาชนเขาถามว่าการจับเจ้าของบ่อนจะเป็นการเนรคุณกับเจ้าของบ่อนหรือไม่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้คือคำถามที่ก็ตั้งกันทางโซเชียล นะครับ ก็ฝากทั้งเจ้าหน้าที่ หลายหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการจับกุมนักการเมืองนายก รัฐมนตรีมหาดไทยดูแลฝ่ายปกครองนายกดูแลตำรวจ นะประชาชนเขาถามว่าเจ้าของบ่อนการพนันคือผู้มีพระคุณของข้าราชการและนักการเมืองที่มีอำนาจหรือเปล่า ช่วยตอบคำถามด้วยแล้วก็คดีชมพู่เนี่ยนะ นะผมได้ข่าวมานะว่าเอามาปิดข่าวบ่อนการพนัน เพราะตอนนี้รัฐบาลเสียรังวัดครับนะนายกออกมายอมรับสภาพว่าร้อยนายกก็แก้บ่อนไม่ได้แก้ยาเสพติดไม่ได้ก็เลยเอาคดีน้องชมพู่มา เบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพี่น้องก็อย่า หลงทาง นะพอมีชมพู่แล้วก็จะไม่พูดถึงเรื่องนายกต้องพูดครับ นะครับเสรีพิสุทธิ์เอ่ยกรจาติกาวนิชนะพรรคเพื่อไทยและอีกหลายๆคนพรรคก้าวไกลออกมาพูดนะครับว่า นะทุกคนนะครับฝ่ายค้านบอกว่าแค่บ่อนการพนันยังไม่มีปัญญาแก้ปัญหาบ่อนการพนันปัญหากระจอกกระจอกแค่นี้ยังแก้ไม่ได้จะไปแก้ปัญหาโควิด จะไปแก้ปัญหาของ อะไรวะเศรษฐกิจซึ่งมีความยากลำบากขนาดนี้ จะมีปัญญาหรือ นะครับจะมีปัญญาหรือครับ นะครับนี่คือเขาตั้งคำถามนะครับพี่น้องก็นะคิดว่ายังไงสิ่งที่ผมพูดเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยเพราะว่า ไอ้ตัว Facebook เนี่ยมันปิดกั้นการมองเห็น นะทุกวันเนี่ยบางทีคนของเราเนี่ยตามล้านกว่าคนนะเนี่ยทั้ง Facebook YouTube TikTok เนี่ยของผมเนี่ยล้านกว่าเกือบล้านประมาณ1,200,000 คน นะครับเพราะฉะนั้นมันปิดกั้นการมองเห็นมีทางเดียวพวกเราต้องช่วยกันกระจายแล้วก็แชร์ ไปให้ถึงนายกนะไปให้ถึงพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลประชาธิปัตย์ นะครับพลังประชารัฐภูมิใจไทยต้องช่วยกันครับ นะอย่าปล่อยให้นายกโดนด่าอยู่คนเดียว นะอนุทินชาญวีรกุลพรรคประชาธิปัตย์อะไรต่างๆต้องช่วยกัน นะยุคนี้แปลกนะครับนายกโดนด่าอยู่คนเดียวนะจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่โดนด่า ภูมิใจไทยเงียบปล่อยนายกพูดอยู่คนเดียวก็ตายครับ ถ้าภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ นะแล้วก็พรรคอะไรอ่ะชาติไทยพัฒนาหรือใครลูกชายบรรหารถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ยปัญหาบ่อนมันก็รัฐบาลชุดนี้ถ้าทำจริงก็ทำได้ นะครับแต่ตอนนี้ก็ นะพลเอกประยุทธ์ตายอยู่คนเดียวเรื่องบ่อน แล้วบ่อนนี่มันต้องจับให้ได้นะครับ ไม่ใช่จับได้นะว่าจับได้คนฆ่าน้องชมพู่ นะคนฆ่าน้องชมพู่เนี่ยพยานหลักฐานแทบจะไม่มีเลยแต่ยังจับได้8 เดือน9 เดือนแต่ปัญหาเจ้าของบ่อนบอกว่าหมดปัญญา ปัญหาขายสลากเกินราคาหมดปัญญาทั้งพยานหลักฐานชัดเจน ผู้ค้ารายย่อยซื้อจากยี่ปัวยี่ปัวซื้อจาก ใคร จับพ่อค้ารายย่อยมาแล้วกันเป็นพยานแล้วก็ให้ซัดทอดยี่ปัวแค่นี้ก็จบแล้ว ซื้อมา90ขาย100นะจะไปขาย80ได้ไงเพราะซื้อมายัง90แต่ขาย100ก็เอาไอ้คนที่ขาย100จับมาจับเสร็จกันเป็นพยาน ซัดทอดยี่ปัว นะก็จับก็เรียบร้อยแล้วไอ้คนที่ขาย90ก็ติดคุกแต่พูดหยาบๆว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหลายไม่ว่าหน่วยงานไหนว่าสุบหลุบแล้วพวกมึงจะจับจริงหรือเปล่า นะสังคมก็ตั้งถามว่าพวกมึงรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าในการขายสลากเกินราคาถ้าพวกมึงจะจับมึงก็จับได้ ประชาชนก็ตั้งคำถามเนี่ยผมไม่ได้ตั้งคำถามอ่ะ กองสลากเนี่ยถ้าคุณจะจับเนี่ยคุณก็จับรายย่อยมาสิไปซื้อมา100อ้าวจับปุ๊บอ้าวกันเป็นพยานซื้อมาจากใคร ซาปัวก็จับมากันพยาน ไปถึงอะไรหยี่ปัวตัวใหญ่อ่ะก็จับ มันก็จบแล้วจับที่ต้นตอ ปัญหาการขายสลากเกินราคามันก็จบแต่มันไม่ทำ ประชาชนก็ตั้งคำถามแบบนี้ทำไมกองสลากไม่ทำนะจะไปยอมรับสภาพไม่สามารถจับกุมได้ ปัญหาสิ่งเหล่านี้สังคมก็ตั้งถามว่ามันมีส่วยไหมมีการจ่ายเงินเจ้าที่หรือเปล่าถึงไม่กล้าจับกุมผู้มีอุปการะคุณเจ้าของบ่อน นะ เจ้าของอะไรวะเจ้าหยี่ปัวสลากกินแบ่งรัฐบาล คนเหล่านี้คือผู้มีพระคุณมีการทอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่หรือนักการเมืองหรือไม่ถึงไม่กล้าจับมันจะไปยากอะไรอ่ะ คดีชมพู่นี่อีกไม่กี่วันก็จะจับแล้วแล้วคนที่ถูกจับก็คนดังอ่ะก็รู้ๆอยู่แล้วเป็นใครใครๆก็รู้อ่ะตอนนี้เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ นะ คนที่โดนจับตอนนี้ก็แบบยังไงอ่ะตามที่เป็นข่าวลือมันก็ออกอาการแล้วอ่ะเก็บทรงไม่อยู่แล้วตอนนี้เก็บทรงไม่อยู่นะตอนนี้เก็บอาการไม่อยู่แล้วมันเครียดอ่ะ เขาปล่อยข่าวแล้วยังไงจับแน่ก็ไม่เครียดแล้วน้องชมพู่ยังจับได้แต่จะกับเจ้าของบ่อนนะทำธุรกิจผิดกฎหมายเปิดเผยไม่ยอมจับ นะครับนี่ฝากไว้ยาเสพติดก็เปิดเผยครับ นะเคนมผงก็ขายกันเปิดเผยเริ่มตั้งแต่สายไหมอะไรต่ออะไรไปวัดพญาไกรต่างๆเปิดเผยครับ ต้องจับครับ จับแล้วต้องให้ถึงรายใหญ่ครับเนี่ยเคนมผงเนี่ยเอายาเสพติดหลายๆอย่างเอามีเท่าไหร่เฮโรอีนยาบ้า นะครับนะยานอนหลับ นะยาเค อะไรต่ออะไรต่างๆมารวมกันแล้วก็เป็นไงเสพเข้าไปก็ตายห่าก็แค่นั้นน่ะ อย่างเดียวก็ตายแล้วเอาหลายๆอย่างมารวมก็แม่งก็ทิพหายเหมือนเอาสารพิษหลายๆอย่างมารวมกันก็ตายห่าก็แค่นั้นเองผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นหมอ เขาบอกคิดดูนะ แดกยาบ้าอย่างเดียวก็จะตายห่าแล้วนี่ใส่เฮโรอีนเข้าไปด้วย ใส่ยานอนหลับไปด้วยยาเคเข้าไปก็ตายโหงไม่จะตายห่าแล้วกันเนี้ย นะครับตายอย่างเดียวนะเข้ามาแล้วก็แชร์ครับ Facebook แชร์นะครับอย่าให้มันปิดกั้นการมองเห็นตอนนี้เรา 4,000 กว่า